ครับ สวัสดีครับทุกท่าน
ครับจุงกะแซมไซเออ
วันนี้เช้านี้สามหนุ่มสามมุมจะพากันไปท่องเที่ยว เดินทางไปท่องเที่ยวไปดูเรื่อยๆเนาะ
เออ เออ
ไปดูวิถีชาวบ้านตามเส้นทางที่เราจะไปพอดีจะไปธุระที่ในตัวอำเภอหน่อยใช่ไหม
อืม ใช่
เอาเดี๋ยวสักหน่อยเรา
หาในอำเภอหน่อย
อืมฮะขนาดนั้นรู้จักเขาเลย <laughs> ไปสักหน่อยแล้วไปไปไป
เออ ไปไปไป
โอเค
เออไปไป กูเบื่อรถมึงแบบนี้เลย
ครับ การเดินทางก็เริ่มต้นแล้วพร้อมไหมอ่านันนงพร้อมไหม
เออ ครับพร้อมครับ
เออ
โอเคครับเออ
ก็เดี๋ยวเราไปเส้นทางที่ได้อ้อม
เออ เออ
เข้าไปตัวอำเภอใช่ไหม
เออเดี๋ยวท่องเที่ยวไปครับ
ก็
เออเออ
ไปกับซาเล้งคู่ใจของเรานะ
เออ
สบายสบายวันนี้
สบายสบายบรรยากาศตุ้ง
เออเดี๋ยวเราชม
ชิว
ไปเรื่อย
สองข้างเส้นทางบรรยากาศสองข้างเส้นทางไปพร้อมๆกันนะ
ครับผมเออ
ตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนมันจะเป็นยังไงอ่ะคอยติดตามไปพร้อมๆกัน
ครับ
น้องใหญ่
เออ
โอ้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 ย
เออนี่บรรยากาศ เออข้าวสวยเออหัวมันเถอะ
ไอ้ ตอนนี้หน้าหน้าหวัง
เอามา
นอนตรงนู้นเนาะ
อันนี้นี่นี่นี่ของเขานี่เขาเออเออ
นี่ก็ออก มาจากหมู่บ้านได้ประมาณสักสามร้อยเมตรครับ
อันนี้ไม่ใช่ดินเน่า ดินเน่าดินดีไม่ได้ใช้หญ้าอะไรเยอะ
โอ
เอ้อ
อันนี้ที่ของน้าหวังแล้วนี่
เออเออได้วะได้วะ
นาน้าหวัง โอ้ยัง
เออ
สวยงามครับต้นข้าวเขียวชอุ่ม
อันนี้อะไรดิ
นี่ก็อาจจะมีหญ้าขึ้นหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีน้ำ
เออ
ใช่ไหม
เออน้ำไม่สมบูรณ์
พอดี
อะไรวะเนี่ย
รถ ซาเล้งน้ำมันหมด ต้องทำใจต้องใช้ได้เข็นกลับบ้านไม่เข็นกลับบ้านก็เข็นไปหา
ตายห่า
ที่เติมมันครับ
เออ
เดี๋ยวดูดูก่อนดู ดูสภาพรถก่อนมันจะไปได้ไหม
ได้ได้ได้
สามสิบปีแล้วรถคันนี้
ไปได้นะ นั่นดับอีกแล้ว
ได้ได้ได้
อืม
อืม
ได้นะมั่นใจ
ได้
อืมไปตัด ไปไปกันต่อ
พ่อแม่นางคนสั่งอาย
อันนี้ปาโก้
เหลือใจหลายเด้อล่ะ
ปองแล้ว
พ่ออายเป็นสาวนา คนหากินเศร้าคำ บ่มีแนวอวดโอ เทียมทานการคุยเออ
ส้มทรงนี่โอ้เขานี่งามว่ะเออเขางามดีนี่ว่ะ
นี่แหละบรรยากาศได้เลย
เป็น
สุดยอดว่ะ
ไอ้น้าหนงมันทำไมรถมันเสียบ่อย
โอ้ย มันก็คือคนมันละ
อืม อ่ะวันนี้เราซ่อมรถกว่าจะถึงเป้าหมายของเราซึ่ง
เออเออเป้าหมายก็ลอยเออ
มัน ห้าครั้งกันไปแล้วนะ
ลากกันไปแล้ว
อ่า
ต้องรอดูอีกอีกสักครู่
อีกสักครู่
เอออีกสักครู่
โอ้เดี๋ยวเราก็ได้ไปต่อ
เออ ไม่ใช่เราต้องต้องเข็นมานะ
อืม อ่ะเราอยู่ทำท่ามกลางบรรยากาศท้องนาเนาะคราวนี้กับน้านงน้าชัยสามคน
ใช่ใช่เออดิบรรยากาศเข้า
ก็
สวย
จะไปทำธุระที่ในตัวอำเภอก็เลยขับรถมาก็อยากพาท่านผู้ชมมาดู
เออ เออ เออ
บรรยากาศข้างทาง
นายอำเภอ
ใช่
นะ
นายอำเภอนัดไว้ด้วยวันนี้
เอ่อทั้งสองท่านบอกว่าท่านนายอำเภอนัดเพื่อจะไปกินกาแฟเมื่อตอนสิบโมงเนี่ยก็เลยตรงตอนนี้ก็เก้าโมง
เข้า อ่าน่าน่าจะทันเนาะ
ทันนะ ทันนะ
เออทันน่าจะทันอยู่เออ
ทานทานทาน
ครับ
ถ้ารถถ้าถ้ารถไม่งี่เง่าอีกนะ
ไป <laughs>
เออ ไป
ไปเรื่อยๆขับสม่ำเสมอไป
ครับ โอเค
ไป
ไปไปเลย
ไปก็ต่อนะครั้งที่ห้าแล้วก่อนจะถึงเป้าหมาย
เออ
ผมว่าประมาณการน่าจะได้ประมาณสิบครั้งแล้วตีแบบนี้
โอเคโอเค ดูบรรยากาศท้องทุ่งสวยๆงามๆอย่างนี้เออ
บรรยากาศโอ้มีลมพัดเย็นสบายครับ
เออ เออ ลมพัดเย็นสบาย
ของท้องทุ่ง
จะออกมา
เออ
ปีนี้น้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็เลยมีหญ้าขึ้นแทนกับต้นข้าวหน่อยครับ
เออใช่ใช่ใช่
ใช้ออนอยูตัว
พี่น้องเอ้ย
เออ
รถเสียอีกแล้ว ตอนนี้ที่ รวมๆนับรวมมาเนาะตั้งแต่เดินทางมาได้สองกิโลกว่าสามกิโลเนี่ย
เออ เออบอกพี่น้องบอกพี่น้องปางเปล่า
มัน ประมาณแปดครั้งเนาะ
เออแปดเทือแล้วดิแปดเทือแล้วว่าภาษาอีสานเฮาอะนะเออ
แปดครั้ง
แปดเทือแล้วนี่
นั้นงงุนงิดไหม
บ่
อืม
เออมันไปได้ก็ไป
แต่ไม่เป็นไร ท่านนายอำเภอรอท่านได้เนาะ
ถ้า
โอ้
ได้นะ
เฮ้ยถ้ามึง
บ่ได้ใจว่าเพิ่นสิตาเฮาได้บ่
ถ้ามึงรีบมึงก็ลื่นไป
เออ
อืม
มันสิเป็นจังได
ไปไปต่อ
ไป ไปต่อเออ ไปให้มันสุด ให้มันถึงจุดหมายที่เขาต้องการไว้เออ
ได้
ไอ้โลด วันนี้สิพากันไปกินกาแฟครับ
ท่านนายอำเภอ
เออเดี๋ยวอำเภอเด้อเออ เด้อมาพี่น้องบางเปล่าเออ
เออ
มันธรรมดาแหละรถมันห่างๆ รถ
อ่ะ
รถ
อ่ะคือคนละ
เออห่างคือคนละ ก็บ่ต้องไปดราม่าหยังกันดอกเออมันเฮ็ด
ซีเรียสอะไร
เออ
ดีๆ เอารถจอดอยู่เมื่อกี้มันไปแล้วเนี่ย ไปต่อเดินทางต่อครับ <laughs> โอ้ยจะได้กินกาแฟมั้งวันนี้วะ <laughs> เฮ้ย เป็นตาฮักแท้ภาสาว ยอดเลยวะ เป็นระบบ
ตอนนี้ก็ อีกไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึง
ไหลเวียนในมืออันนั้นดอกบัวหลวงดอกบัวหลวงเออ
จุดหมายปลายทางครับ
เออพี่ยาดอกสวยๆนู่นนู่นนู่น ดอกสวยๆ
ก็เดินทางไปขับรถไปก็ซ่อมไป
อืม
ตลอดเส้นทาง ก็เป็นสีสันในการเส้นทางเดินทางนะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องอะไรต้องเครียดซีเรียสอะไรมากมายเพราะว่าเรามาวันนี้เราไม่ได้มี เป้าหมายที่ต้องเร่งด่วนอะไร ก็คือเราขับรถ เที่ยวเล่น แต่ว่าจะมาเติมมันแล้วก็มาดู ในเมืองในตัวอำเภอหน่อย ว่าจะคึกคักยังไง
กูจะมาช่วยมั้ง มันแห้งแล้ว ตูมแล้วเนี่ย ซื้ออะไรไม่ซื้ออะไร
อืม
เดี๋ยวไปกินกาแฟ
ซื้อผู้ผู้สาว ไป เอาเกียร์หน่อย
หกสิบ
คุณน่าจะโง่อะ
ที่บาทค่า นางงาม คนงามบอกว่างามเลย
เออ โมลเปิ้ล
ก็
ใหญ่มา
มาถึง
ปลาเหลือปลาเหลือ
เป้าหมายแล้วครับ
กินกาแฟกับนายอำเภอแล้ว
สักหน่อยแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับ เอ่อที่
แก
บ้าน
คุยกับนาย
ตลาดสมุทรบ้านพ่อวี่เนี่ยนี่
ก็ ไม่ได้อะไรนะก็
เออเออ
มาเจอดูภาพบรรยากาศในตัว
เออ
ตัวอำเภอแล้วก็ซื้อซื้ออะไรนะนั่นซื้อปอดหมูเนาะ
เออ เออปอดหมูปอดหมูเออ
ปอดหมูเอาไปต้มแล้วก็ ทำน้ำจิ้มกิน
เออ
นายอำเภอ
ปอดหมูนี่
น่าจะอร่อยวะเออ
นาย นายอำเภอท่านให้
อ๋อน้องชัยบอกว่า
ติดอยู่
นายอำเภอท่านติดธุระด่วนก็เลยไม่ได้พบ
โอ้ยให้ปอดมา
อ๋อ
คุยแป๊บหนึ่ง
เออ
คุยกันแป๊บหนึ่งก็เลย
เฮ้ยจะไป
ท่านไปธุระเราก็ มาแวะมาซื้อของแล้วก็กลับบ้านกันเนาะ
เออกลับเออกลับบ้านครับ
แล้วเราไปต้มปอดหมูกินกัน
เออ เออโอเคครับ
ทำน้ำจิ้มอร่อยๆนะ
เออตอนนี้นะเออ
เอ็มมา คิดอะไรมากมายเมื่อเรา
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาก่อนแล้วเนี่ย
ชีวิตแต่ละวันของคนเราก็จะเป็นอย่างนี้เราจะไปเครียดอะไรกับการดำเนินชีวิตก็ ตราบใดที่เรายังพอมีข้าวกิน มีปัจจัยสี่ที่การดำรงชีวิตอยู่ได้เราก็ไปกันได้ใช่ไหม
จ้ะ
ไปกับเพื่อนฝูงเลย
เคยเห็นคนคนหนึ่ง เขาไปได้กับทุกคนแต่มีบางคนเขาเลือกไปไปกับคนนี้ก็ไม่ได้ไปกับคนนั้นก็ไม่ได้มีคนหนึ่งที่ผมเห็นแล้วคือเขาไปได้กับทุกคน
เออ เออ
รู้ไหมอยากรู้ไหม
อยากรู้ไหม
วินมอไซค์ครับ
ใช่ ไม่ใช่ <laughs> วินมอไซค์ไปได้หมด
วินมอไซค์ คุณมีตังค์ให้เขาเขาพาไปไหนได้หมดอ่ะจริงป่ะ
เออเออจริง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 
อืม โอ้คนนี้สุดยอดมากผมนับถือน้ำใจเลย
เออ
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 พี่วินมอไซค์เนี่ย
เฮ้ยมันคิดได้ยังไงวะ
ก็เป็นเรื่องจริง
เออจริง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 
มีตังค์ให้เขาพาไปได้หมด
เออ
ไปกับทุกคนได้
เออ
ผัวเมียเขาทะเลาะกันใช่ไหมเขาเลิกกันเขาบอกไปด้วยกันไม่ได้
จริง
เออ
ไปด้วยกันไม่ได้
ชีวิตชีวิตพาไปได้หมด
เออแต่ <laughs> พี่วินของเราพาไปได้หมดเลย
ซอยไหน
ขอ
ไปซอยไหน
ใช่อยู่ซอยไหน
เออ เออบ้านไหน
ซื้อข้าวมันไก่ซื้อ
เออ เออ
ของในเซเว่นพี่วินเราจัดให้หมดเลย
เออ
ครับเดี๋ยวสักหน่อยเรากลับบ้านไปต้มปอด
เออ
หมู
ปอดหมูทำน้ำจิ้มอะไรลอย
เออเราซอยจิ้มน้ำจิ้มกันเนาะใช้ชีวิตให้มีความสุขไปวันๆ
โซยกัน เออ
เออ
ครับ
แอมมา
เดี๋ยวสักหน่อยไปกินด้วยกันเนาะ
เออแค่
แอ
อ๋อ
นั้นก็
มมา
โอเคครับ
แค่นั้นก็มีความสุขแล้ว
อ่าใช่
ชีวิตของเราเออ
ครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วได้ปอดหมูมาต้มให้เห็นน้าชัยตำน้ำจิ้ม เออยายโต คุณแม่เป็นคนต้มปอด นี่ครับปอดสวยๆปอดหมู ครับมากินด้วยกันเนาะ น้าชัยทำน้ำจิ้มให้อร่อยนะ
ของแท้ของแท้
ของแท้ เคยเห็นเชฟกระทะห้างก็ซอยไหมปั๊บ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 เลย
เดี๋ยวเล็บเขา
ถ้าซอยขนาดนั้นเนี่ยเล็บหายเลยนะ
เล็บหายเลยเอานิ้วมาใส่ด้วย
เขามีเทคนิคเขาเขาบอกเขามี
เขาทำทุกวันไง
ใช้นิ้วกาดเขาทำบ่อยเขาความคุ้นเคยเขารู้
เขาทำทุกวัน ทำได้นี่ก็